สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดูลัคนาราศีกันย์นะคะ ราศีกันย์ตามด้วยไพ่ยิปซี แล้วก็ตามด้วยไพ่ป๊อกนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์หรือ ลัคนากันย์ <laughs> ลัคนากันย์นะคะ ช่วงนี้นะพักแล้วดับ พักแล้วดับ เป็นอธิบดี กับธงชัยนะ มีบุญบารมีแข่งขันก็ชนะนะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้จะมีดาวพุธเข้ามา ดาวพุธเป็นอธิบดี พักที่บ้านเรือนของตัวเอง ดาวเรือนเกิดของตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ช่วงนี้นะ อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ วันที่ 22 เมษาดาวพฤหัสยกเข้า ภพมรณะ ไม่ให้คุณแก่เจ้าชะตานะ ที่บ้านดีอยู่ที่บ้านดี อยู่ดีมีสุข วันที่ 29 เมษาถึง 5 ระวัง สุดขีด 29 เมษาถึง 5 พฤษภา ช่วงนี้นะคะ ดับแล้วก็การสื่อสาร หรือคำพูด ระวัง ระวัง ถ้าคนที่ยังไม่เคยครอบครูนะ สมมุติว่า คนที่ไม่เคยครอบครูนะ ก็ให้ไปครอบครูก่อนนะ การเงิน 6 ถึง 14 ได้แน่นอน การเงิน 6 ถึง 14 ได้แน่นอนนะคะ ได้แล้วเอาไปอยู่ ได้แล้วอยู่ ได้แล้วก็เอาไม่อยู่ <laughs> ไม่ใช่เอาไปอยู่ ได้แล้วเอาไม่อยู่นะคะ เงินรั่วไหล เงินหาย ช่วยเหลือใครไม่ได้ช่วงนี้ เรื่องคู่ครอง คนรัก ไม่ให้คุณ1 ปีนะ คู่ครองคนรักไม่ให้คุณ1 ปี การงาน ดาว ดี การงานดีนะคะ วันที่ 20 การงานดี 22 28 ให้ระวังทะเลาะ กับตัวเอง <laughs> ทะเลาะกันเอง หรือทะเลาะกับคู่ก็ได้นะ ทะเลาะกับใครสักคนนะ ทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะ อันนี้คือ ลัคนาราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีเสริมนะคะ การดูดวงนี่ก็ มันก็ไม่เหมือนกันทุกคนนะบางทีก็ตรงบางทีก็ไม่ตรงอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ อาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง บางทีก็ตรงเป๊ะ <laughs> ไม่เหมือนดูส่วนตัวนะดูส่วนตัวก็จะตรงค่ะ อันนี้เราจะดูไพ่ยิปซีนะคะ ดูไพ่ยิปซีนะ อ้าวการงานนะคะอ้าวการงานนะ การงาน การงานช่วงนี้การงานคุณเหนื่อยนะ เพื่อนฝูงอาจจะไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะการงาน คุณจะเหน็ดเหนื่อยนะช่วงนี้นะ เหนื่อยกับญาติมิตรสหายด้วยเหนื่อยกับ งานที่คุณทำน่ะนะ ถามว่าได้เงินไหมก็ได้เงินนะ งานบริษัทก็ได้ นะคะ ก็จะมีผู้หญิงช่วยเหลืออยู่นะคะ มีผู้หญิงช่วยเหลือการงานจะเหน็ดเหนื่อยจะหนักอยู่นะ ก็จะหาเงินได้นี่ก็หนักนะ5 เหรียญนี่หาเงินยากนะคะ การงาน <laughs> ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ระวัง มีดาบ10 ดาบนี่ก็ระวัง เพื่อนก็ได้นะเพื่อนทรยศหักหลังนะ เพื่อนทรยศหักหลังนะการงานของคุณนะ คุณมีเซนส์นะมีสัมผัสที่6ด้วยนะคะ มีเซนส์มีสัมผัสที่6มีลางสังหรณ์ที่แม่นน่ะ นะคะ อันนี้สำหรับการงานนะการงานหนักนะแต่ก็ได้เงินนะ หนักแต่ได้เงิน นะคะเหน็ดเหนื่อยแต่ได้เงิน การงาน ต่อไปการเงินนะคะการเงิน การเงิน สาธุ การเงินของคุณช่วงนี้ เงินเข้า แต่เก็บไม่อยู่ เงินเข้านะคะแต่เก็บไม่อยู่ เงินเข้าเยอะนะแต่มีรายจ่ายรอนะ เงินเข้าตลอดแต่มีรายจ่ายรอนะ การเงินนะระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยนะ ระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะคุณรู้สึกคุณจะคิดอะไรบางอย่างนะ คิดวางแผนอะไรบางอย่างหรือว่า คิดอยากจะทำอะไรบางอย่างนะ แต่ถามว่างานคุณดีไหมงานคุณดี ได้นั่งทำงานสบายๆหรือนั่งทำในออฟฟิศก็ได้นะ เป็นหัวหน้างานน่ะ นะคะ ระวังขัดแย้งกับลูกน้องหรือบริวารนะหรือว่าเจ้านายนะคะระวังขัดแย้งนะคะแต่การเงินคุณ ได้นะ ได้เงินนะ แต่ก็มีค่ามีจ่ายนะ การเงิน การงานความรักนะ ความรัก ความรักช่วงนี้ เกิดอะไรขึ้น ความรัก ความรักของคุณ นิ่งๆสบายๆมี The World ด้วย นิ่งๆสบายๆนะคะ ความรักไม่มีปัญหาอะไรนะสบายๆนะ ความรักของคุณดีนะคะ ผู้หญิงถือดาบน่าจะเป็นผู้นำสามีด้วยนะเนี่ยคุณอะ มี The World สบายๆการงานการความรักดีนะคะ เงินโอเคอยู่ ทุกอย่างดีหมดนะความรักลูกเต้า มีลูกก็ลูกดีอยู่นะช่วงนี้นะคะ คุณเป็นผู้นำสามีนะคุณเป็นคนตามสามีไม่ได้นะต้องนำเขานะ <laughs> ต้องเป็นผู้นำสามีนะคะคุณอะ <laughs> พูดอะไรแฟนเชื่อฟังแล้วกัน นะคะ พูดอะไรแฟนเชื่อฟัง ความรักโอเคนะคะความรักโอเคดี ดีหมดนะความรัก จะพากันท่องเที่ยวนะมีเกณฑ์จะเดินทางเลยนะเนี่ย มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะ The World นะไม่ไปในเมืองไทยนี่ก็อาจจะไปต่างประเทศได้นะคะ ความรักของคุณ อันนี้จะดูไพ่ ป๊อกแล้วนะคะเสริมด้วยไพ่ป๊อกนะคะ ไพ่ป๊อกเดือนนี้เดือนเมษานะคะเกิดอะไรขึ้น กับคุณ นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งใบ ไพ่ป๊อกนะคะ ลัคนาราศีกันนะคะ เมื่อวานคุณเสียเงินไปหรือเปล่าเนี่ย วันที่หนึ่ง <laughs> วันที่หนึ่งนี่คุณเสียเงินไปหรือเปล่าเนี่ย หรือมีคนยืมเงินคุณไป หรือมีคนยืมเงินคุณไป ช่วงนี้ คุณกังวลเรื่องเงินอยู่นะคะ คุณราศีกัน ราศีกันเนาะ เมื่อกี้ราศีสิงห์เนาะ มีคนยืมเงินคุณหรือเปล่าคะ นี่อยู่ในมือ ในมือก็มีความสำเร็จอยู่นะคะ ในมือก็มีความสำเร็จจะได้ข่าวดี ช่วงนี้คุณมีอาการ เซ็งๆเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างนะ การเงินช่วงนี้รั่วไหลหรืออาจจะมีเพื่อนมายืมไป นะคะ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้คุณสับสนอะไรบางอย่าง แต่เรื่องการเงินคุณ รู้สึกว่าจะมีเกณฑ์เสียเงินอยู่นะ ช่วง3วัน ตรงนี้นี่ดูวันที่2นะคะ วันนี้ที่2นะ คะ ช่วงอาทิตย์นี้ หรือว่าเดือนนี้ถึงปลายเดือนคุณกังวลเรื่องเงินนะ จะมีคนมา ยืมเงินคุณหรือมาทวงคุณทวงเรื่องเงินก็ได้มาทวงก็ได้นะ ทวงเงินหรือมายืมเงินแต่คุณมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินแน่นอน นะคะมีอยู่2อย่างเสียเงินหรือบาดเจ็บนะ ช่วงกลาง ช่วงครึ่งเดือนแรกนะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินถ้าคุณไม่เสียเงินคุณบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆไม่มากนะคะ บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆไม่มาก นะคะกังวลเรื่องเงินด้วย คุณกังวลเรื่องเงินนะคะ แต่คุณจะได้ มีความสำเร็จจะได้ข่าวดีนะข่าวดีอยู่ในมือนะคะข่าวดี เกี่ยวกับการเงินเหมือนกันก็มีข่าวดีนะคะ กับ บัตรเชิญต่างๆคุณก็จะได้มีอยู่ในมือนะคะมีอยู่ในมือ ช่วงนี้คุณ สับสนนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ต้องคิดอะไรนะคะทำให้สบายใจ แต่ว่าคุณในมือของคุณก็มีความสำเร็จนะคะ ได้ข่าวดีต่างๆในมือ แต่ช่วงสัก 2-3 วัน ช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะ ครึ่งเดือนแรกนี่นะให้คุณ มีเกณฑ์เสียเงิน หรือว่า บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะ ต่อไปก็เริ่มดีขึ้นเนาะ นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาดูมาชมนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมอนะคะ หมอ LC แม่หมออินเตอร์ รับดู ส่วนตัวได้ค่ะ แล้วก็ ดูใน ช่องทางต่างๆ ดูในช่องทางต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะจบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดือนหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ